หาคนหนึ่งนะครับ ก็กระโดดหลบหนีไป ซึ่งตรงนี้เราจะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟโชว์ผลงานรวบแก๊งรับจ้างขนส่งยาบ้าได้ของกลางกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เม็ด
ตรงนี้ก็ นะครับ ก็ทำการเพิ่มความเข้มในการกวดขันเช่นเดียวกัน
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกผู้บังคับการตำรวจรถไฟ
แล้วก็สามารถที่จะตรวจค้นพบผู้ต้องหา
ร่วมกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด แถลงข่าวผลการจับกุมตัวนายประเสริฐชูวิชัยและเพื่อนหญิงอีกสองคนพร้อมของกลางยาบ้า
พี่น้องสื่อมวลชนท่านใดสงสัยก็สอบถามได้ครับ ทั้งในส่วน
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเม็ด
เจ้าที่ตำรวจทั้งในส่วนของการรถไฟ
ที่ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าโดยผู้ต้องหาทั้งสามรวมกับนายจักรพันธ์ไม่ทราบนามสกุลที่หลบหนีไปได้ได้ลักลอบนำยาเสพติดจำนวนดังกล่าวขึ้นรถไฟมาจากจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นได้เปลี่ยนขึ้นรถที่สถานีบางซื่อเพื่อไปส่งลูกค้าในจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่มาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ติดตามแสดงตัวเข้าจับกุมเสียก่อน
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมามีการจับกุม จริงๆแล้ว เราต้องไปตรวจสอบ
ด้านนายประเสริฐให้การรับสารภาพว่าตนเองนั้นทำอาชีพสวนยางแต่ประสบกับปัญหาราคายางตกต่ำจนไม่มีรายได้
ซึ่งตอนนี้ในส่วน
จึงตัดสินใจมารับจ้างขนยาบ้าดังกล่าวในราคา หนึ่งแสน บาทเพื่อนำไปส่งยังจุดนัดหมายในจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ระหว่างทาง
ที่ทุ่งสงเช่นเดียวกันครับเราก็สามารถจับกุมยาเสพติดได้เช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตาม
เบญจมาศอักษรนิต ทีมข่าวไทเกอร์นิว
อันนี้
รายงาน
ทำการจับกุมเราจะต้องมีการขยายผลอีกทีว่า
สลดพ่อเฒ่าพิการวัย แปดสิบเก้า ปีนอนเสียชีวิตคากระท่อมเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดซึ่งเป็นศพที่สองของจังหวัดอ่างทอง ร้อยตำรวจเอกชัยมงคลเหมือนสนร้อยเวรสภ.ชัยโยจังหวัดอ่างทองได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในกระท่อมในบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ที่ หก ตำบลชัยภูมิ อำเภอชัยโย จังหวัดอ่างทองหลังรับแจ้งจึงเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลชัยโยและเจ้าหน้าที่สมาคม วี อาร์ กู้ภัยจังหวัดอ่างทองในที่เกิดเหตุพบศพนายสนั่นแจ้งชวัยอายุ แปดสิบเก้า ปีนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนมีผ้าห่มคลุมร่างกายนอนในกระท่อมสังกะสีเล็กๆจากการสอบถามนางจำลองแจ้งชวัยอายุ เจ็ดสิบ ปีลูกสาวของผู้ตายกล่าวว่าผู้ตายพิการตาบอดเดินไม่ได้มาสามปีแล้วทางลูกๆเห็นว่าหากอยู่บ้านหลังใหญ่จะลำบากเรื่องของการเข้าห้องน้ำจึงให้มาอยู่กระท่อมดังกล่าวทุกเช้าตนจะมาป้อนข้าวและวันนี้ก็จะมาป้อนข้าวตามปกติแต่พอมาถึงเห็นพ่อนั้นเสียชีวิตแล้วสำหรับสาเหตุนั้นก็คาดว่าน่าจะหนาวเพราะเมื่อคืนมีอากาศที่หนาวเย็นมากบวกกับพ่อของตนเองนั้นไม่ค่อยสบาย ด้านร้อยตำรวจเอกมงคลกล่าวว่าผู้ตายนั้นป่วยอยู่และเดินไม่ได้ซึ่งก็อยู่ในกระท่อมสังกะสีเก่าๆบวกกับมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นและอยู่ในสังกะสีอาจส่งผลให้ผู้ตายทนความหนาวไม่ได้จึงเสียชีวิตดังกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานสภาพอากาศวันนี้ในพื้นที่ของจังหวัดอ่างทองยังคงมีความหนาวเย็นมากโดยวัดอุณหภูมิได้ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสในส่วนของผู้เสียชีวิตจากอากาศหนาวเย็นนั้นนายสนั่นถือว่าเป็นรายที่สองแล้วของจังหวัดอ่างทอง สุรชัยผลจันทร์ทีมข่าวไทเกอร์นิวรายงาน สภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดส่งผลกระทบให้ปลาในกระชังเจ้าพระยาเริ่มทยอยตาย ขณะที่ประมงนั้นเตือนให้ผู้เลี้ยงปลาดูแลอย่างใกล้ชิด ผู้เลี้ยงปลากระชังในแม่น้ำเจ้าพระยาหมู่ที่ หก ตำบลบ้านแห อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ต้องดูแลปลาในกระชังที่เลี้ยงไว้อย่างใกล้ชิด และลดปริมาณการให้อาหารลง รวมถึงการนำอาหารเสริมเช่นวิตามินซีให้ปลาในกระชัง หลังจากที่ปลาบางส่วนเริ่มลอยหัวผิวน้ำและตายลง เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา ทำให้ปลาในกระชังในแม่น้ำเจ้าพระยาเกิดการน็อกน้ำ ด้านนางประเทืองหามณีผู้เลี้ยงปลาในกระชังรายหนึ่งเปิดเผยว่า อากาศที่หนาวเย็นทำให้ปลาได้รับผลกระทบแต่ไม่มากนัก ซึ่งตนต้องดูแลปลาอย่างใกล้ชิดและแก้ไขปัญหาด้วยการให้อาหารเสริม เพื่อให้ปลาสามารถสู้กับสภาวะอากาศที่หนาวเย็นได้ แต่หากสภาพอากาศยังหนาวเย็นไปกว่านี้อีก ก็ยังไม่รู้จะทำอย่างไร ในขณะที่นายบันเทิงโชติพ่วงประมงจังหวัดอ่างทอง ได้แจ้งเตือนเกษตรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำให้ลดปริมาณอาหารที่ให้สัตว์น้ำกิน เพราะสัตว์น้ำจะกินอาหารได้น้อยลงเมื่ออากาศที่หนาวเย็น และหากมีอาหารเหลือก็จะส่งผลให้น้ำเน่าเสีย ส่งผลต่อสุขภาพของปลา รวมถึงการเสริมวิตามินซีในอาหารจะช่วยให้สัตว์ลดความเครียด และมีความต้านทานโรคเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการเลี้ยงปลาในกระชัง สุรชัยผลจันทร์ ทีมข่าวไทเกอร์นิว รายงาน
มา ด่าน
พวงอะไรพี่
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
อ้าวแต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ